ผมเองเป็นโรคมาก่อนเป็นโรคเกาตความดันเบาหวานมาพร้อมกันเลยพลังจากนั้นไตก็เริ่มมาด้วยแต่นหมอบอกไหมคะว่าไตระยะไหนที่ระยะที่ระยะที่สี่ที่ห้าเขาระยะที่ห้าครับฟอกแล้วจะให้ฟอกะคือไม่มีใครดูแลผมเลยไม่ไม่ฟอกหลังอย่างนั้นมาก็เลยมาเจอกระเซนนิตินทุกวันนี้สุขภาพแข็งแรงดีมากพงพงเจริญปรีชาปัจจุบัน ก็ดำรงตำแหน่งกำนัตนตำบลสังเมกอําเภอกันทะักจังหวัดศรีสะเกษก่อนที่จะได้มานั่งตรงนี้ก็ผมเองเป็นโรคมาก่อนเป็นโรคเกาอันดับแรกนะครับปี2517พอปี2548ถึง50อันนี้ก็ความดันเบาหวานมาพร้อมกันเลยกำลังจากนั้นไตก็เริ่มมาด้วยแต่ก็คุมไว้ตลอดมาปี50 ถึงปี52ตอนนี้ไตเริ่มกำเริบหนักหนักขนาดไหนคะหนักถามคุณหมอก็บอกว่าอยู่ระหว่างระยะที่สามก็มาเรื่อยๆตอนนี้เป็นหัวใจต่อโ่วงนั้นเป็นรันตตาแหน่งใหม่ๆก็เป็นก็หายใจไม่สะดวกนะครับอยู่ประมาณ7-8เดือนพพักหลังมาปี261ตอนนี้ โรคไตามาเต็มที่คุณหมอนัดเดือนต่อเดือนคือจะฟอกผมแล้วล่ะ,ะทีนี้ผมเองเป็นคนที่ดื้อหน่อยผมก็ไม่ฟอกวเพราะว่ากลับมาบ้านก็คุณหมอก็จะถามผมว่าตอนนั้นหมอบอกไหมคะว่าไตาระยะไหนที่ระยะที่ระยะที่สี่ที่ห้าเขาระยะที่ห้า,รา 5, ครับฟอกอะไรจะให้ฟอกอะไคือไม่มีใครดูแลผมก็เลยไม่ไม,ไม่ฟอกหลังอย่างนั้นมาก็เลยมาเจอกับเซอร์นิตินสี่วันกล้าทาคตอนนั้น,น ขอบภรรยาไปได้ไมาจากไหนไม่ทราบค่ะนะผมก็กินไปเรื่อยๆค่ะแล้วแล้วดีขึ้นยังไงชุดแรกคะชุดแรกนี่รู้สึกตัวประมาณอ่สี่วันปวดหมดเลยครับปวดทั้งตัวเลยแล้วคิดจะเลิกกินไหมตอนปวดนะคะไม่ไม่เลิกครับผมก็ทราบดีครับเพราะว่า<ม>ถ้ามันปวดอย่างนี้แสดงว่ามันใช่แล้ว<อ>จนหมดชุดที่หนึ่ง<อ>ชุดที่สองก็หมอกันนาอีผมก็ไปคราวนี้ก็ความดันก็ลดเบาหวานก็ลด จากที่เคยเหนื่อยก็ไม่เหนื่อยนะครับทีนี้ก็เขาก็นัดสามเดือนครั้งได้อย่างหนึ่งที่อําอเภอ,อมีท่านปลัดท่านก็เขาไปนั่งเล่นกับท่านท่านก็เลยถามว่าพี่กนันไปทําอะไระทุกวันนี้ไม่เหมือนเดิมเลยนะวิ่งขึ้นลงบันไดเชยก็บอกเลยว่าพวกกินเซอร์นิตินพ่าแม่ท่านก็เป็นเหมือนกันก็เลยสนัดเปว่ากินตัวนี้แหละผมก็กินตัวนี้แหละถึงได้ฟื้น ก็กินหมดไปสามชุดสี่ชุดวันนี้ก็สุขภาพแข็งแรงดีทุกวันนี้สุขภาพแข็งแรงดีมากข้าเบาหวานค่าไตเป็นังไงบ้างทุกวันนี้ก็ปกติหมดครับแล้วก็ฝากไว้นะครับมาท่านที่เป็นเหมือนผมเช่นความดันเบาหวานก้าวหัวใจไตนะครับทานเถอะครับผมก็เมื่อก่อนนี้ผมก็ทานไปเยอะไอ้ยี่ห้อดังๆผมเอามามันก็ช่วยอะไรผมไม่ได้มีแจะทำให้อ้วนอย่างเดียว แต่ตัวนี้รู้สึกตัวว่ามันได้ได้มาหมดเลยครับสุขภาพได้ทุกอย่างเลยจนกระทั่งภรรยาผมว่าไอ้บ้ากามนะครับผมพูดตรงๆอันนี้ผมพูดไปไม่ไม่อายเลยนะครับกลับมาหมดเลยครับฟื้นตัวได้เร็วด้วยนะครับสามเดือนสามเดือนเต็มเต็มเนี่ยไปไหนมาไหนสบายนะครับเมื่อก่อนนี้ลุกก็โอยนั่งก็โอยก็ฝากไว้นะครับเซนิตินช่วยได้จริงๆครับไม่ต้องไปคิดว่าแพงหรืออะไร ก่อนนี้ผมก็คิดว่าแพงเหมือนกันแต่มันเกินคุ้มแต่ถ้าเราเข้าโรงพยาบาลก็กินของหมอก็โรงหมอที่โรงพยายบาลก็กินยาบริษัทเหมือนกันนะครับกินไปกินมาเด้กก็ทําให้สุขภาพเราแย่ลงนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยกับขอบคุณครับมีเพียงแค่นี้